สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะพี่ลินอ่าพอดีว่ามื้อนี้มีธุระออกมาข้างนอกนะคะก็เลยมาสิมาช่วงที่รอเวลานะคะ <laughs> ก็เลยจะมาตอบคำถามนะคะท่านผู้สมน้ำหน้าคุณนะคะที่รอสมน้ำหน้าคุณดิฉันอยู่นะคะเพราะว่ามีหลายหลายคอมเมนต์มากๆเลยโดยเฉพาะอ่าซุมหมาดำนะคะที่ค่อยแบบซ้ำเติมที่ค่อยแบบว่าอ่าลืมกำพืชลืมบ้านเกิดเจ้าของอิหยังประมาณนี้นะคะก็เห็นหลายหลายคอมเมนต์มากๆเลยที่ที่ลินเฮ็ดคลิปไปนะคะที่บอกว่าลินคิดว่าบ้านเกิดเมืองนอนลินอ่าดีที่สุดแล้วก็ลินบ่มักอยู่เมืองนอกกลับมาอยู่บ้านเกิดเมืองนอนเฮาดีที่สุดอิหยังประมาณนี้แล้วก็มีหลายฮะหลายคอมเมนต์ที่มาคอมเมนต์บอกว่าเอ่อฉันจะคอยดูนะฉันจะคอยดูนะว่าจะจะจะอยู่เมืองไทยได้นานแค่ไหนจะจะทำมาหากินอะไรที่เมืองไทยอย่างประมาณนี้นะนะแล้วมีบางคอมเมนต์ก็มาบอกว่าอย่างเนาะอันก็พูดได้นั่นแหละกลับมาใหม่ๆยังมีเงินยังมีทุนอยู่ที่ไปหามา รอดูต่อไปนะแต่ตอนนี้คนที่พูดเป็นยังไงบ้างอย่างกันประมาณนี้นะคะกลับมาเพิ่นกลับมาคอมเมนต์นะคะคล้ายๆว่ามาถามทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างอย่างประมาณนี้ฉันสบายดีฉันสบายดีนะคะก็เลยจะมาตอบคำถามมื้อนี้ตั้งใจตั้งใจว่าตอบคำถามมาอัปเดตอ่าชีวิตนะสำหรับคนที่คอยสมน้ำหน้าคุณดิฉันนะคะสำหรับกราบขอบพระคุณนะคะ เอฟ ซี ที่คอยอันสมนาคุณนะคะแต่ว่า เอฟ ซี ที่คอยสมน้ำหน้าคุณนะคะที่เป็น เอฟ ซี แอบแฝงนะคะแอบแฝงที่เขามาแบบค่อยเหยียบค่อยซ้ำเติมค่อยสมน้ำหน้าอย่างในกะฟังนะคะตอนนี้ดิฉันยังคงสบายดีอยู่นะคะดิฉันย้ายกลับมาจากประเทศนอร์เวย์นี่จำได้ตอนนั้นเดือนกรกฎาคมนะคะกรกฎาคมดิฉันย้ายกลับมาตอนนี้เดือนมกราคมข้ามปีมาแล้วนะคะจะนับกันก็ประมาณตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดเดือนแปดเดือนเกือบจะเข้าปีแล้วนะประมาณเจ็ดเดือนเจ็ดเดือนแล้วนะคะที่ลินกลับมาอยู่เมืองไทยตอนนี้นะคะถามว่าตอนนี้ดิฉันเป็นยังไงบ้างดิฉันอ้วนท้วนสมบูรณ์นะคะอุดมสมบูรณ์กว่าเก่ามีความสุขนะคะอยากกินยังก็ได้กินอยากไปไสก็ได้ไปอยากเฮ็ดยังก็ได้เฮ็ดนะคะซื้อรถเพิ่มอีกหนึ่งคันนะคะเพราะปกติก็มีรถแค่คันเดียวมีสี่ประตูคันเดียวนะคะกลับมาเมืองไทยนะคะย้ายกลับมาเมืองไทยซื้อรถเพิ่มอีกคันหนึ่งนะคะตอนนี้ก็เป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังเฮ็ดเพจนะคะค้าขายธรรมดานะคะก็อยู่ได้นะคะการที่ฉันพอเห็นว่าดิฉันอดตายดิฉันแห้งอ้วนนะคะน้ำหนักขึ้นเธอตอนนี้น้ำหนักดิฉันขึ้นเป็นสิบกิโลนะคะฉันสบายดีนะคะคนที่ค่อยเบิ่งมาอ่าฉันจะรอดูต่อไปกระทาเบิ้งนะคะเพจเพจดิฉันก็ยังอยู่นะคะดิฉันก็ยังอยู่ตรงนี้ฉันก็อัพคลิปทุกวันดิฉันก็ส่งของทุกวันขายของทุกวันนะคะถึงทุกวันนี้ดิฉันก็ยืนยันคำเดิมว่าบ้านดิฉันนะคะดีที่สุดบ้านเกิดเมืองนอนดิฉันดีที่สุดนะคะเพราะว่าดิฉันมีงานมีอาชีพรองรับบ่แม่นว่าย้ายกลับมาหอบเงินกลับมาได้เท่าไหร่เอาเงินเก็บกลับมามานั่งใส่อยู่บ้านอันนั้นคุณอยู่ไม่ได้แน่นอนนะคะแต่ว่าก่อนที่ดิฉันจะย้ายมาดิฉันมี plan ดิฉันมี plan ที่จะวางแผนการทำงานของฉันไว้เรียบร้อยแล้วฉันมีแผนในอนาคตของฉันแล้วถ้าส้มที่ว่าว่ากลับมาไม่รู้จะทำอะไรนั่นแสดงว่าคุณไม่มีแผนงานในในตัวเองคุณไม่มีแผนงานในหัวสมองคุณกลับมากลับซื่อๆคืออยากกลับกูก็กลับนะกูกลับมากูคือแบบบ่มีอิหยังคือกลับมาซื่อๆนี่แหละเงินกูหลายเงินในบัญชีกูเยอะกูหามาเยอะกูอยากกลับกูก็บินกลับเลยโดยที่ไม่มีมีการวางแผนในอนาคตว่าคุณจะ ทำอะไรต่อไปนะเออถ้าคนที่มีผัวเลี้ยงนะส่งเงินส่งหยังให้เลี้ยงเป็นเกษียณคนเกษียณกินเงินบำเหน็จบำนาญเองเนี่ยไม่มีปัญหา don't worry คุณไม่ต้องคิดอะไรเยอะดอกจากมาจากไปย่ำใดคุณก็ไปได้มาได้นะคะ แต่สำหรับคนที่ไม่มีเงินเกษียณมีเงินบำเหน็จบำนาญอย่างอย่างนี้เนี่ยคุณก็ต้องมีแผนงาน แล้วก็ดิฉันก็วางแผนงานในชีวิตของฉันไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณไม่ต้องมารอรอดูดอกว่าดิฉันเป็นอย่างไรดิฉันก็เป็นแนวนี้นะคะดิฉันก็อ้วนท้วนสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์หน้าก็ใสก็เก่านะคะเพราะว่าดิฉันใช้ครีมดอกแกะนะคะใครสนใจทักมานะคะ ขายของจักหน่อยนะคะที่ดิฉันเป็นคนขยันทำมาหากิน เคยบอกแล้วคนขยันนะคะ คนขยันอยู่ที่ใดก็บ่อดตายอยู่ที่ใดก็บ่อึดงานเฮ็ดลิ้นบ่บ่จำเป็นต้องไปมองหาอีหยังที่มันเลิศหรูว่าไม่จำเป็นต้องไปหามองหาอะไรที่มันดูแล้วทำให้ฉันดูแบบเลิศหรูอลังการ perfect ร่ำรวยเวอร์ไปสิ่งที่ลิ้นเฮ็ดอยู่ตอนนี้แหละก็เฮ็ดให้ชีวิตลิ้นแบบอยู่แบบชิลๆสบายๆบ้านๆนั่นน่ะเพราะว่าลิ้นพยายามมองหาสิ่งสิ่งรอบตัวนะคะ สิ่งรอบตัวที่อยู่ที่อยู่ในในเขตพื้นบ้านหมู่บ้านเจ้าของนี่นะในบริเวณอ่า รอบตัวตัวเองว่าตรงแถวที่เราอยู่นะชุมชนที่เราอยู่แหล่งที่เราอยู่นะมันมีอะไรดีๆนะคะลินพยายามที่จะมองหามันมีอะไรดีๆเออแล้วแล้วจับเอาจุดจุดนั้นอ่ะมาเป็นโอกาสนะคะมาเป็นโอกาสแล้วเพราะว่าไอ้เรื่องการค้าขายออนไลน์เรื่องพวกขายเอ่อพวกป่าวงขายส้มขายอีหยังประมาณนี้ขายพวกผัก ที่ปลอดสารพิษขายผลไม้ขายอะไรอย่างเงี้ย คือลินคิดคิดไว้ตั้งแต่ทีแรกแล้วนะว่าลินกลับมาลินจะทำแบบนี้ เพราะว่าเราเกิดมาจากตรงนั้นเราเห็นว่าชาวบ้านแถวนั้นอ่ะเขาทำอะไร แล้วหมู่บ้านใกล้เคียงบริเวณแถวนั้นมันขึ้นชื่ออะไรอย่างอย่างประมาณนี้ลินก็เลยมีแผนงานว่าเออ เมื่อเราทำเพจขึ้นมาเราสั่งสมชื่อเสียงเราขึ้นมา มีคนรู้จักมีคนติดตามมากมาย แล้วเราต้องเราทำไมเราไม่เอาจุดที่เป็นจุดเด่นนะคะ ที่เราอยู่น่ะชุมชนที่เราอยู่ขึ้นมา งัดมันขึ้นมา เอามันขึ้นมาโปรโมทเอามันขึ้นมาขาย เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าสิ่งสิ่งนั้นอ่ะ มันคุณภาพมันดีคนมันมันเป็นมันมีชื่อเสียงในแถบแถบนั้นอยู่แล้วนั่นแหละลินถึงพยายาม จับเอาพวกปลาส้มสายเดี่ยวปลาวงอหย่างปลาพวกปลาแดกอหย่างอย่างสิ่งขึ้นมาขายนะคะ เพราะว่าอ่าปลาเขื่อนลำปาวของเขื่อนลำปาวนะเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วลินก็เลยเอาของง่ายๆพวกนี้แหละขึ้นมาขายว่าจำเป็นต้องไปเอาอหย่างที่มันยุ่งยากมากมายนะคะ ช่วยเหลือคนบ้านเดียวกันพร้อมนะคะเฮ็ดให้พ่อให้แม่เฮาญาติพี่น้องเฮาคนใกล้ตัวเฮาคนในชุมชนเฮามีรายได้พร้อม ลินไม่จำเป็นต้องทำตัวหรูแค่คุณมีเงินในบัญชีมีเงินในกระเป๋าอยากทำอะไรก็ทำอยากไปไหนก็ไปอยากกินอะไรก็ได้กินอยากไปเที่ยวต่างประเทศเมื่อไหร่ฉันก็ไป การที่คุณทำตัวหรูหราแต่คุณไม่มีเงินในบัญชีเลยสักบาทเกาะผู้ชายแดกนะคะหาหาจับแต่ฝรั่งให้เขาฝรั่งมาอั่น พาไปเปนนั่นนั่นนี่พาเขาให้เขาพาไปกินอาหารหรูๆไปนอนโรงแรมไปหยังแต่ที่จริงแล้วพวกนั้นมันคือเรื่องเบื้องนั้นก็คือว่าเขาพาคุณไปไง คือมันไม่ใช่ของของคุณนะคะมันเป็นแค่ วูบวาบมันเป็นสิ่งวูบวาบแค่นั้นเองของจริงมันที่ทำให้คุณชีวิตคุณมันมันยืนอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องไม่ต้อง worry เรื่องอะไรคือคือการที่คุณทำงานหาเงินเองได้นั้นมัน perfect สุดแล้วมันมีความสุขที่สุดแล้วไอ้เรื่องพงเรื่องผัวนี่บ่ต้องไปสนใจเพราะว่าเฮาเนี่ยเราสามารถหาเงินเองได้เลี้ยงครอบครัวได้เลี้ยงตัวเองได้ประเภทที่ว่าไปหาจับฝรั่งทำตัวหรูหราอันบ้านพ่อบ้านแม่อยู่เฮียนยังมุงสังกะสีอยู่ยังอยู่แบบยังอยู่แบบฝาเฮียนยังบ่ทันได้มีแต่ว่าทำตัวหรูหราไปนั่งจิบไวน์ไปนอนโรงแรมหรูๆไปโน่นนั่นนี่ไปกับฝรั่งนั่นดิฉันไม่ศรัทธาคนพวกนี้นะคะเห็นแล้วก็บ่ได้สะอ่อนนะคะบ่ได้สะอ่อนด้วยความหรูหราเพราะว่าพวกนั้นสิ่งพวกนั้นที่ฉันผ่านมาแล้วสิ่งพวกนั้นน่ะมันเป็นแค่แบบภาพนะคะภาพล่อตาล่อใจคือล่อหลอกคุณนั่นแหละเขาอยากนั่นแบบเขาอยากฉี่นะเอาง่ายๆเลยคนมันอยากฉี่มันอยากอันได้มันอยากได้คุณอ่ะมันพาคุณไปอะไรก็ได้มันพาคุณไปทำอะไรก็ได้มันว่าช่วงที่เขามาเมืองไทยแม่นบ่ล่ะโอ๊ยเขาจะพาไปนอนโรงแรมนั้นโรงแรมนั้นหรูไปดูบางจุกวายเขากลับไปกะเงียบเป็นหมาตดก็มีนะคะไปเป็นของเล่นของเขาเฉยๆนะคะมันเป็นแค่เอ่อเอ่อมันเป็นแค่เอ่อสิ่งสิ่งเขาเอิ้นอะไรสิ่งล่อตาล่อใจคุณเฉยๆนะคะนี่ละก็ฝากถึงคนที่นะคะคอยดูนะคะที่ฉันจะคอยดูก็เบิ้งนะคะดิฉันก็อยู่นี่ล่ะซ้ำนี่ล่ะเขียนนั่งหน้าใสเงาๆอยู่นี่ล่ะอยู่ในรถนี่นะคะนั่งจมให้พระเจ้าฟังอยู่นี่ล่ะฉันจะรอดูเห็นแล้วบอกนะคะเห็นหรือยังคนที่พูดเป็นยังไงบ้างนะคะคนที่พูดเป็นยังไงบ้างล่ะทุกวันนี้ฉันสบายดีจ้ะฉันสบายดีนะขับรถอยู่เนี่ยขับรถได้เมื่อตีนยังใช้ได้ดีขาก็ไม่ได้ง่อยยังมีรายได้ทุกวันนะคะเล่นก็บ่เข้าใจอารมณ์คือกันนะว่าคนที่ค่อยคอยจ้องคอยที่จะมองคอยคอยจ้องที่จะเห็นคนอื่นล้มเหลวคอยรอคอยวันที่คนอื่นเขาล้มเนี่ยเขาจะเป็นคนประเภทไหนเขาโตมาแบบไหนเขาจะมีความรู้สึกยังไงที่เห็นคนอื่นอ่าไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตเห็นคนอื่นชีวิตแย่อย่างประมาณนี้เขาเขาเขาเกิดมาแบบไหนเขาจะเป็นคนประเภทไหนอย่างประมาณนี้เล่นคิดว่าคนประเภทนี้เป็นคนที่แบบว่าเขาไม่เคยประสบความสำเร็จในชีวิตชีวิตเขาดูแย่เขาทำยังไงเขาก็ไม่ประสบความสำเร็จเขาก็เลยพยายามที่จะหาคนนะคะมองพยายามที่จะดึงมองที่จะเหยียบคนอื่นให้จมเพื่อที่จะให้คนอื่นดูด้อยกว่าตัวเองดูแย่กว่าตัวเองอย่างประมาณนี้นะก็โอ้ยเอาเอาเวลาที่พวกคุณมาคอยจ้องนะคะมาคอยที่จะซ้ำเติมดิฉันหรือซ้ำเติมใครๆเนี่ยไปทำมาหากินไปมองหาโอกาสนะคะรอบๆตัวเผื่อเผื่อชีวิตพวกคุณมันจะดีขึ้นนะมันมีประโยชน์มากกว่าที่พวกคุณจะมาคอยซ้ำเติมคนอื่นอ่ะมันมันไม่มีประโยชน์ไปทำมาหากินพูดนะคะถ้าไปทำชีวิตตัวเองให้มันร่ำรวยให้มันมีความสุขให้มันมีการงานที่ดีนะคะแต่ถ้าคุณมาคอยจ้องให้คนอื่นมาคอยว่าคอยจิกคอยเหยียดคนอื่นให้คนอื่นต่ำต้อยกว่าเจ้าเข่งนะคุณไม่ได้เป็นคนชนะนะคุณไม่ได้เป็นคนชนะหรอกเขาจะมองว่าคุณเป็นคนที่ไม่มีความสุขนะคะก็เลยมองอยากให้คนอื่นไม่มีความสุขเหมือนกับคุณนะคะอย่าไปหาเฮ็ดแนวนั้นนะคะเอาเวลาไปเฮ็ดอย่างอื่นนะคะยังไงมื่อนี้พี่ลิมขอปิดคลิปสำนีนะคะใครสนใจนะคะปลาวงปลาส้มนะคะครีมลกแกะทักมาทางข้อความเพจพร้อมส่งทุกอย่างนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ